บรรยากาศของหมู่บ้านเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางป่าหนาแน่นในตอนกลางคืนเป็นไปอย่างเงียบสงบท้องฟ้าเป็นสีดำสนิทประดับด้วยดวงดาวที่กระพริบเป็นระยะระยะลมเย็นพัดเบาๆผ่านต้นไม้สูงใหญ่เสียงของสัตว์ป่าเป็นเสียงเดียวที่ทำให้ค่ำคืนไม่เงียบเกินไป ตะวันหนุ่มวัย ยี่สิบ ปีที่มุ่งมั่นจะบวชเป็นพระสงฆ์ในวันรุ่งขึ้นได้ตัดสินใจเลือกชีวิตนี้ด้วยความตั้งใจแน่วแน่เขาเชื่อว่าเส้นทางนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีต่อชีวิตของเขาและช่วยเสริมสร้างจิตใจให้บริสุทธิ์คืนนี้เขาเตรียมตัวทุกอย่างเรียบร้อยแล้วการบวชจะเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เขารอคอย ตะวันกลับมาที่บ้านของญาติซึ่งตั้งอยู่ใกล้วัดเขาได้ทำพิธีล้างบาปที่วัดเป็นครั้งสุดท้าย ในตอนเย็นโดยมีพระสงฆ์เป็นผู้ประกอบพิธีญาติของเขาตั้งโต๊ะอาหารเย็นเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นจากการต้อนรับและการเตรียมตัวสำหรับพิธีบวช หลังจากรับประทานอาหารและพูดคุยกับญาติญาติเสร็จสิ้นตะวันเข้าไปในห้องที่เขาจะพักคืนนี้บ้านหลังนี้มีการตกแต่งแบบเรียบง่ายแต่มีกลิ่นอายของความเป็นบ้านที่อบอุ่นเขานั่งลงบนฟูกบางๆที่วางอยู่บนพื้นและมองไปที่เตาผิงที่ยังคงมีความอบอุ่นจากการเผาไม้ในตอนเย็น ตะวันวางผ้าขาวบนหัวและเริ่มทำสมาธิเขาอธิษฐานขอพรให้พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ประทานความสงบ และความสุขให้กับชีวิตใหม่ที่เขากำลังจะเริ่มต้นเขาเตรียมใจให้พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมาถึง เวลาผ่านไปอย่างช้าๆตะวันรู้สึกถึงความสงบ และความเงียบที่รายล้อมเขาแต่ก็มีความรู้สึกบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้เขาพยายามขับไล่ความรู้สึกนั้นออกไปและเริ่มหลับตาลงเพื่อเตรียมตัวสำหรับคืนที่สำคัญของเขา ในขณะที่ความมืดเริ่มเข้าครอบคลุมทุกสิ่งรอบตัวเสียงลมหายใจของตะวันเริ่มสม่ำเสมอเขาหลับไปอย่างสงบแต่ในใจของเขายังมีความรู้สึกไม่แน่ใจอยู่บ้างว่าคืนนี้จะมีสิ่งใดมาทดสอบความตั้งใจของเขาหรือไม่ สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือคืนนี้อาจจะเป็นคืนที่เต็มไปด้วยความท้าทายและการทดสอบที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนซึ่งจะเปลี่ยนแปลงมุมมองของเขาไปตลอดกาล คืนเริ่มลึกลงไปและบรรยากาศของบ้านเงียบสงบอย่างสิ้นเชิงเสียงลมหายใจของตะวันกลายเป็นเสียงเดียวที่ขับเคลื่อนความเงียบสงบในห้องนั้นเขานอนอยู่บนฟูกบางๆที่วางอยู่บนพื้นซึ่งเป็นสถานที่พักผ่อนที่เขาเลือกในคืนนี้ก่อนที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ขณะที่ความมืดปกคลุมทุกสิ่งรอบตัวตะวันเริ่มรู้สึกถึงความรู้สึกที่ไม่สบายใจบางครั้งเขารู้สึกถึงการเคลื่อนไหวเล็กน้อยที่เขาไม่สามารถระบุได้เสียงที่เคยสงบเริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงร้องไห้ที่แปลกประหลาดและไม่สามารถระบุได้ ตะวันพยายามที่จะนอนต่อแต่เสียงร้องไห้เริ่มชัดเจนขึ้นและดูเหมือนจะมาจากมุมหนึ่งของห้อง เสียงนั้นคล้ายกับเสียงที่เกิดจากความเศร้าและความเจ็บปวดเขาลืมตาขึ้นและมองไปรอบๆห้องในความมืดมองหาที่มาของเสียง เมื่อเขาหันไปที่มุมห้อง เขาเห็นเงาสีดำที่เคลื่อนไหวช้าๆภาพที่เขาเห็นเป็นหญิงสาวในชุดขาวที่โปร่งแสงเธอยืนอยู่ที่มุมห้องเงาที่เธอทอดไว้ดูเหมือนจะลอยอยู่เหนือพื้นและดวงตาของเธอกลับเต็มไปด้วยความเศร้า ตะวันรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่ค่อยๆแผ่ซ่านเข้ามาในห้องทำให้เขารู้สึกถึงความไม่สบายใจอย่างลึกซึ้งเขาพยายามตั้งสติและทำใจให้สงบเขารู้ว่าเขาต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่เขาคาดไม่ถึง เขาลุกขึ้นจากฟูกและเริ่มสวดมนต์เบาพยายามขอพรให้กับหญิงสาวที่ยืนอยู่ในมุมห้อง พระพุทธเจ้าข้าโปรดช่วยให้ข้าสามารถช่วยเหลือวิญญาณนี้ได้ขอให้ความสงบ และการปล่อยวางได้เกิดขึ้นกับเธอ หญิงสาวยืนอยู่ในที่เดิม และไม่เคลื่อนไหวใบหน้าของเธอไม่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน แต่ตะวันสามารถสัมผัสถึงความเศร้าสร้อยที่อยู่ในดวงตาของเธอความรู้สึกของความทุกข์ทรมาน และความหลงทางทำให้เขาตระหนักถึงความหนักหน่วงของสถานการณ์นี้ ตะวันตัดสินใจที่จะไม่หนีเขาเริ่มพูดด้วยความเมตตา ข้ารู้ว่าท่านกำลังทุกข์ทรมานข้าจะพยายามช่วยท่านให้ได้รับการปล่อยวางขอให้ท่านมีความอดทน เสียงร้องไห้เริ่มลดลงและเงาของหญิงสาว เริ่มค่อยๆเข้ามาใกล้ตะวันรู้ว่า เขากำลังเข้าสู่การเผชิญหน้ากับวิญญาณที่ต้องการความช่วยเหลือ ซึ่งอาจเป็นการทดสอบจากสิ่งเหนือธรรมชาติที่เขาไม่คาดคิด เขาตั้งใจแน่วแน่ที่จะทำพิธีกรรมการปล่อยวางวิญญาณ และให้ความสงบกับหญิงสาวท่ามกลางความมืด และความเงียบสงบของคืนที่เขาต้องเผชิญหน้าเขามุ่งมั่น ที่จะทำให้ดีและแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจ และความบริสุทธิ์ใจของเขา ตะวันลุกขึ้นจากฟูกและเริ่มทำสมาธิเขารู้ว่าการเผชิญหน้ากับวิญญาณในคืนนอนนี้ เป็นการทดสอบที่สำคัญและเป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมตัวสำหรับการบวช เขายืนตรงหน้าหญิงสาวในชุดขาวที่ยืนอยู่ในมุมห้องความรู้สึกของความเย็นยะเยือกยังคงปกคลุมทุกสิ่งรอบตัว เขานั่งลงบนพื้นและเริ่มสวดมนต์เสียงเบาๆ เป็นการเริ่มต้นพิธีการปล่อยวางวิญญาณเขาอธิษฐาน ขอให้พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ช่วยให้วิญญาณของหญิงสาว ได้รับการปล่อยวางจากความทุกข์ทรมานและไปสู่ภพภูมิที่สงบ หญิงสาวยืนอยู่ที่มุมห้องและเริ่มเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ เธอเดินเข้ามาใกล้ตะวันดวงตาของเธอยังคงเต็มไปด้วยความเศร้า และความทุกข์ทรมานท่ามกลางความเงียบสงบเธอเริ่มพูดด้วยเสียงที่เบาและเศร้าสร้อย ข้าคือวิญญาณที่ถูกทำให้ตกทุกข์ได้ยาก ในชีวิตข้ายังไม่สามารถไปสู่ภพภูมิที่สงบได้ข้าต้องการความช่วยเหลือจากเจ้าตามที่ท่านทำได้ ตะวันพยายามทำใจให้สงบและตอบกลับด้วยความเมตตา ข้าจะช่วยเจ้าตามที่ข้าสามารถทำได้ข้าจะทำพิธีกรรม เพื่อให้เจ้าสามารถไปสู่ภพภูมิที่สงบได้ ตะวันเริ่มทำพิธีกรรมการปล่อยวางวิญญาณเขาสวดมนต์และอธิษฐาน เพื่อให้วิญญาณของหญิงสาวได้รับการอโหสิกรรม และการปล่อยวางจากความทุกข์ทรมานเขาใช้ผ้าแผ่นหนึ่ง ที่ได้เตรียมไว้ลูบไล้ไปที่อากาศรอบๆและสวดบทคาถาเพื่อขอพรจากพระพุทธเจ้า ขณะที่เขาทำพิธีวิญญาณของหญิงสาว เริ่มแผ่ความสงบ และความอบอุ่นออกมาเธอเริ่มยิ้มอย่างอ่อนโยน และความเศร้าสร้อยในดวงตาของเธอเริ่มลดลงอย่างช้าๆเมื่อพิธีกรรมเสร็จสิ้นเธอเริ่มลอยขึ้นจากพื้น และหายไปอย่างเงียบงัน ตะวันรู้สึกถึงความสงบที่กลับมาสู่ห้องความรู้สึกของความเย็นยะเยือกค่อยๆหายไปและกลายเป็นความอบอุ่นที่แผ่ซ่านเขานั่งลงและหลับตาอีกครั้งรู้สึกถึงความสงบที่มีอยู่รอบตัวเขารู้ว่าเขาได้ทำสิ่งที่สำคัญและเรียนรู้ถึงความหมายของการให้ความเมตตาและการช่วยเหลือผู้อื่น เขานั่งอยู่ในความเงียบสงบของคืนและใจของเขาก็เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่สามารถบรรยายได้เขารู้ว่าคืนนี้เป็นการเตรียมตัวที่สำคัญสำหรับการบวชในวันรุ่งขึ้นและเป็นบทเรียนที่สำคัญเกี่ยวกับการปล่อยวางและการเข้าใจความทุกข์ทรมานของผู้อื่น คืนเดือนเพ็ญลอยแสงจันทร์อย่างสว่างไสวท่ามกลางความเงียบสงบตะวันนั่งอยู่ในห้องที่เขาเตรียมไว้สำหรับการพักผ่อนก่อนการบวช ในวันรุ่งขึ้นแสงเทียนบนโต๊ะข้างเตียงส่องแสงอ่อนๆบรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบและความสงบ ขณะที่ตะวันนั่งหลับตาทำสมาธิเขารู้สึกถึงความเย็นเยือกที่ค่อยๆแผ่เข้ามาในห้องเขาพยายามปฏิเสธความรู้สึกนั้นแต่เมื่อเขาลืมตาขึ้นมาภาพที่ปรากฏตรงหน้าเขาทำให้เขาตกตะลึง หญิงสาวในชุดขาวยืนอยู่ที่มุมห้องใบหน้าของเธอสะท้อนถึงความเศร้าและความทุกข์ร่างกายของเธอดูเหมือนโปร่งแสงและแสงจันทร์ที่ส่องเข้ามาในห้องทำให้เธอดูชัดเจนขึ้นเธอไม่พูดอะไรแต่ท่าทางของเธอแสดงออกถึงความต้องการที่จะพูดคุยหรือขอความช่วยเหลือ ตะวันลุกขึ้นยืนและเดินเข้าไปใกล้เธอด้วยความตั้งใจเขาพยายามรวบรวมความกล้าและพูดออกไปด้วยเสียงที่นุ่มนวลว่า ข้าพเจ้าเห็นเจ้ามานานแล้ว หากเจ้าต้องการอะไรข้าพเจ้ายินดีที่จะช่วย หญิงสาวค่อยๆยิ้มและเริ่มพูดเสียงเบาข้าคือวิญญาณที่ยังไม่สามารถไปสู่ภพภูมิที่สงบได้ข้าถูกทำให้ตกทุกข์ได้ยากในชีวิตและความทุกข์ที่ข้ารู้สึก ยังไม่สิ้นสุด ตะวันรู้สึกถึงความเศร้าโศกในน้ำเสียงของเธอเขาตัดสินใจที่จะช่วยเหลือเธอเขานั่งลงบนพื้นห้องและเริ่มสวดมนต์เพื่อขอให้วิญญาณของหญิงสาวได้รับการปล่อยวางจากความทุกข์ทรมาน เขาสวดมนต์ด้วยความตั้งใจและขอให้พระพุทธเจ้าให้กำลังใจ ในการปล่อยวางวิญญาณที่ทุกข์ทรมานนี้หญิงสาวยิ้มอย่างอ่อนโยนและค่อยๆสะบัดลมหายใจออกมาอย่างสงบร่างของเธอเริ่มจางหายไป ตะวันยังคงนั่งอยู่ในท่าที่สงบและสวดมนต์ต่อไปเขารู้สึกถึงความสงบที่เข้ามาในห้องและในใจของเขาเองเมื่อพิธีกรรมเสร็จสิ้นความรู้สึกของความสงบ และความสุขได้แผ่ซ่านไปทั่วห้อง ในช่วงเช้าตรู่ของวันใหม่ตะวันรู้สึกถึงความพร้อมและความสุขที่กลับมาสู่ชีวิตของเขาเขาตระหนักว่าการปล่อยวางไม่เพียงแต่เป็นการช่วยเหลือผู้อื่นแต่ยังเป็นการเรียนรู้และเติบโตในด้านจิตใจและวิญญาณ ตะวันมองไปที่แสงแดดที่เริ่มส่องลงมายังหมู่บ้านเขารู้ว่าการบวช ในวันพรุ่งนี้จะเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่มีความหมายและคุณค่าเขาตั้งใจที่จะใช้ความเมตตาและการเรียนรู้ที่เขาได้รับจากคืนนี้ในการเดินทางใหม่ของเขา เขานอนหลับอย่างสงบในคืนสุดท้ายก่อนการบวช พร้อมด้วยความมั่นใจในสิ่งที่เขากำลังจะทำและความรู้สึกของการปล่อยวางที่ช่วยให้เขาพร้อมสำหรับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยความบริสุทธิ์ใจและความสงบในจิตใจ เช้าวันรุ่งขึ้นตะวันตื่นขึ้นมาเมื่อแสงแรกของวันเริ่มส่องผ่านหน้าต่างห้องที่เขานอนหลับเมื่อคืนเต็มไปด้วยบรรยากาศที่สงบ และเยือกเย็นเขารู้สึกถึงความสดชื่นและความพร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในฐานะพระสงฆ์ เขาแต่งกายด้วยชุดขาวและเดินไปที่วัดพร้อมความรู้สึกของการเริ่มต้นใหม่ เขาได้รับการต้อนรับจากพระสงฆ์และญาติโยมที่มาร่วมพิธีบวช ในวันสำคัญนี้การเตรียมการสำหรับพิธีบวชเป็นไปอย่างเรียบร้อยทุกอย่างถูกจัดเตรียมอย่างดีเพื่อให้พิธีเป็นไปอย่างสง่างาม พิธีบวชเริ่มขึ้นด้วยความเคารพและศรัทธาตะวันนั่งอยู่ในที่ประทับพร้อมกับพระอาจารย์และญาติโยมที่มาร่วมพิธีเขารู้สึกถึงความสงบ และความมั่นคงในจิตใจขณะพระอาจารย์เริ่มทำพิธีบวชเขารู้สึกถึงพลังแห่งการอธิษฐานและการทำบุญที่ช่วยเสริมสร้างความบริสุทธิ์ให้กับตัวเขา ในช่วงเวลาที่พิธีบวชใกล้จะเสร็จตะวันได้ยินเสียงคำสอน จากพระอาจารย์ที่พูดถึงความสำคัญของการปฏิบัติธรรม และการมีชีวิตที่บริสุทธิ์เขาฟังคำสอนอย่างตั้งใจ และรู้สึกถึงความหมายของสิ่งที่พระอาจารย์สอน เมื่อพิธีบวชเสร็จสิ้นตะวันรู้สึกถึงความสุขและความสงบที่กลับมาสู่ชีวิตของเขาเขาตระหนักว่าการบวชเป็นการเริ่มต้นใหม่ ที่มีความหมายและคุณค่าและเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโตในด้านจิตใจและวิญญาณ หลังจากพิธีบวชเขาได้รับการแสดงความยินดีจากญาติโยม และผู้มาร่วมงานทุกคนล้วนมีความสุขและภาคภูมิใจในความสำเร็จของเขาตะวันรู้สึกถึงความรัก และการสนับสนุนที่มีต่อเขาและเขาตั้งใจที่จะใช้ชีวิตอย่างดีและมีความหมาย เมื่อถึงเวลาสิ้นสุดของวันตะวันนั่งสงบอยู่ในวัดและทำสมาธิเขานึกถึงหญิงสาวในชุดขาวและความหมายของการปล่อยวางที่เขาได้เรียนรู้จากประสบการณ์ในคืนก่อนบวชเขาเข้าใจว่าการปฏิบัติธรรมและการให้ความเมตตาเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ชีวิตมีความหมายและคุณค่า การเริ่มต้นใหม่ในฐานะพระสงฆ์เป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยความท้าทายและบทเรียนแต่ตะวันรู้ว่าการเรียนรู้และการปฏิบัติธรรมจะช่วยให้เขาเติบโตและพบความสงบในชีวิตเขามุ่งมั่นที่จะเดินทางในเส้นทางแห่งการปฏิบัติธรรมอย่างมั่นคงและพร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทายและบทเรียนใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิต ตะวันมองไปที่แสงจันทร์ที่ส่องลงมายังวัดในคืนที่สงบเขารู้ว่าเขาได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่มีความหมายและคุณค่าและพร้อมที่จะใช้ความเมตตาและการเรียนรู้ที่เขาได้รับในการเดินทางใหม่ของเขา ในยามค่ำคืนตะวันนอนหลับอย่างสงบในที่พักของเขาเขารู้ว่าคืนที่ผ่านมามีความหมายและทำให้เขาเข้าใจถึงความสำคัญของการให้ความเมตตาและการปล่อยวางเขาตั้งใจที่จะใช้ชีวิตในทางที่ดีและมีความหมายตลอดไป